โอ้ห้องมืดจังเลยขึ้นไปถูห้องดีกว่า เอามีคนสองคนเอาทำยังไงดีทำอะไรกันอุ้ยตายแล้วขึ้นไปเกาะเอาจับก้นอีกแล้วเอาเอาผู้หญิงขึ้นไปทำอะไรแล้วแล้วผู้ชายเขาทำอะไรแล้วยายนั่นโยกขึ้นโยกลงนั่นทำอะไร เอาขึ้นไปอยู่ข้างบนอีกแล้วผู้หญิงคนนี้ ทำอะไรไม่เข้าใจ โอ้ตายแล้วไม่อายเดี๋ยวออกลูกออกเต้ากันทำไงเปิดไฟซะเลยเนี่ย อุ้ยตายแล้วคนมา
เมื่อกี้ทำอะไรกัน
ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายครับออกกำลังกาย
โอเค ออกกำลังกายนะครับ วันนี้เราขอแนะนำแขกรับเชิญนะครับ เป็นคู่รักที่ออกกำลังกายมาด้วยกันนะครับ ก็น้องเบลกับโปรนะครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อเบลค่ะ มาจากเพจ My Fat Diary แล้วก็มีร้านเสื้อผ้าชุดออกกำลังกาย ชื่อ BKKFit Apparel ทำกับแฟนคุณโปรค่ะ แล้วก็วันนี้มาออกกำลังกายก็ส่วนมากจะออกกำลังกายด้วยกันกับโปรก็คือโปรเล่นและเบล spot ให้ก็แต่จะจะแยกกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่นด้วยกันมาประมาณสองปีแล้ว
ตอนแรกเนี่ยผมรู้จักจากเบลเนี่ยที่มหาลัยนะครับที่มหิดล แล้วคราวเนี้ยพอเจอกันเนี่ยผมก็จีบจีบเขาก่อนแล้วก็ตอนแรกเขายังไม่ออกกำลังกายผมออกอยู่แล้วก็อยากจะมีเพื่อนออกกำลังกายด้วยเนี่ย ก็เลยชวนเขามาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ
ตอนแรกก็ตบตีกันเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเขาดุแล้วเราก็แบบออกกำลังกายทำไมต้องดุยกเวทแล้วทำไมต้องดุที่จริงก็คือแบบเขาอยากให้เราเป็นคนมีระเบียบวินัยตั้งแต่แรกๆ คือเล่นให้ถูกฟอร์มตั้งแต่แรกเลย ก็เลยไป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 มามาตอนแรกโบก็คิดว่ามันไม่น่าจะสนุกแต่ว่าสุดท้ายคือก็ก็เล่นจนถึงปัจจุบันนี้เพราะว่ามันติดอะค่ะ
วันนี้นะครับหัวข้อของเราเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับว่าอ่าอยากจะให้คำแนะนำนะครับสำหรับคนที่โสดและดูอยู่ทางบ้านนะครับ ว่าเราจะสามารถพบเจอกับคนที่เป็นอ่ามาเป็นคู่รักการออกกำลังกายเนี่ยมันมี step หรือว่ามีเทคนิคยังไงบ้างนะครับ
จริงๆเบลว่าอย่างแรกก็คือคุณก็ต้องมาออกกำลังกายเนาะถ้าอยากเจอคนออกกำลังกายก็มาออกกำลังกายที่ยิมก็อาจจะแบบอ่ะ spark กับหนุ่มคนนู้นอะไรอย่างเงี้ยสาวคนนี้เล่นแล้วสวยแบบถูกใจ คือไม่อยากให้แบบว่าไปยิมแล้วไปหาผู้ชาย คืออยากให้แบบไปยิมแล้วก็ถ้าเกิดมีผลพลอยได้ก็มีแฟนตามมาอย่างนี้ดีกว่าเอาสุขภาพเราก่อนเนาะอย่าไปซีเรียสเรื่องแฟนเลย
ไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก่อนนะครับอย่างแรกเลย
ใช่
อย่างที่อย่างที่เหลือจะตามมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะตามมาตามธรรมชาติของมันเองนะครับอย่างจะไปออกเข้าคลาสอ่ะอยากรู้จักคนนี้เดี๋ยวมันก็รู้จักกันเองใช่แต่ว่าอย่างแรกเริ่มมาก็คือต้องอยากสุขภาพแข็งแรงก่อน ครับสุขภาพดี
ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจนะครับ ชื่อเพจว่า
BKKFit Apparel นะคะ มีใน Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ Facebook BKK Fit
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลย
Apparel ค่ะ แล้วก็ เป็น Instagram bkkfit underscore apparel ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับสาระสำคัญของวันนี้นะครับ ก็วันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับ จริงๆ มันไม่จำเป็นต้องไปกดดันตัวเองว่าเราต้องมีแฟนหรือต้องอะไรนะครับ ข้อที่หนึ่งที่อยากจะให้ทำนะครับ คือรักตัวเองให้มากๆนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเรารักตัวเองมากๆนะครับ รักสุขภาพนะครับ ทั้งสุขภาพใจ สุขภาพกาย สุขภาพจิตนะครับ เราก็จะมีเขาเรียกว่าความมั่นใจที่จะออกไปเจอคนอื่นๆ มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ข้อแนะนำของผมที่อยากจะฝากให้น้องๆทางบ้าน ที่อาจจะยังโสดอยู่และอยากจะลองออกไปหาแฟนที่ออกกำลังกายให้ลองไปทำนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับคือให้ลองนะครับสร้างความมั่นใจของตัวเองก่อน โดยที่ว่าเราต้องไม่เอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับใครนะฮะสมมติว่าเรารู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยหุ่นอาจจะยังไม่ดีหรือว่าหน้าตาไม่ดีเนี่ยนะครับมันบางทีเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ เช่นไปเปรียบเทียบกับดาราหรือว่าเปรียบเทียบกับ fitness โมเดลนะครับ แน่นอนว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าด้อยลงไปทันที เนื่องจากว่าในโลกนี้มีคนที่เก่งหล่อนะครับ แล้วก็รวยมากมายนะครับ ดังนั้นเป็นอย่างที่เราเป็นนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจของเรานะครับ นี่ข้อที่หนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีความมั่นใจนะครับที่ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าเต็มที่ของเรานะครับในอย่างที่เราเป็นนะฮะเราก็เริ่มนะครับที่จะออกไปเจอคนใหม่ๆนะครับ อันนี้จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยคือผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายนะครับ จริงๆไม่ค่อยชอบคุยกับคนแปลกหน้านะครับเราก็ลองทำเขาเรียกว่าท้าทายตัวเองดูด้วยการทักทายคนที่เราไม่รู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนนนะครับ บนรถไฟฟ้าหรือว่าเดินเจอใครที่ยิมเนี่ยนะครับ ก็ลองสวัสดีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปคิดว่าต้องไปจีบเขาหรือว่าต้องไปขอเบอร์นะครับ การที่เราไปทักทายคนใหม่ๆนะครับทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าวงของสังคมที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ต้องไปไล่ดูเบอร์โทรศัพท์เก่าๆว่าเอ๊ะคนนี้เราจะจีบได้ไหมคือเราก็จะกลายเป็นว่าเราจะมีคนอื่นๆที่เรารู้จักมากขึ้นทุกวันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปทักเพศตรงข้ามเท่านั้นนะครับ ทักใครก็ได้นะครับ โดยที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะฝึกความมั่นใจในการรู้จักกับคนอื่นนะครับ ถึงเวลาหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเป็นเพื่อน เราก็จะมีเพื่อนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้เรามีตัวเลือกนะครับในการจีบหรือว่าในการเปลี่ยนจากสถานะที่เป็นเพื่อนเนี่ยมาเป็นแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในอนาคตได้มากขึ้นครับสรุปนะครับการที่เรายังโสดอยู่ในวันวาเลนไทน์หรือไม่ว่าจะเป็นวันอะไรเนี่ยนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับเราหรือเปล่าหรือว่าเราดีไม่พอนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า priority หรือว่าการให้ความสำคัญหลายๆสิ่งหลายๆอย่างต่างกันนะครับ เราอาจจะโสดอีกสิบปีแล้วเจอคนที่ใช่ในอนาคตก็ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังต้องเรียนหนังสือหรือยังมีลักษณะที่ว่าอยากจะทำงานให้ประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหาเงินให้พอเลี้ยงครอบครัวหรือว่าความรับผิดชอบอื่นๆเนี่ยนะครับแล้วยังโสดเพราะว่าเราไม่มีเวลาไปให้กับเรื่องพวกนี้จริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องรู้สึกแย่แต่เพียงใดนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเหงาอยากจะมีเพื่อนนะครับ อย่าคิดว่าจะต้องเดินเข้าไปจีบชาวบ้านก่อนนะครับ ให้ทำความรู้จักก่อนค่อยๆนะครับ เพราะว่าจริงๆเดินเข้าไปในยิมแล้วไปจีบเขาเลยเนี่ยบางทีมันค่อนข้างที่จะ น่ากลัวพอสมควรนะครับก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันวาเลนไทน์ก็ดูแลคนที่เรารักก่อนนะครับเริ่มจากพ่อแม่นะครับพี่น้องหรือว่าญาติของเรานะครับเพื่อนของเราว่าเราดูแลดีพอหรือยังแล้วค่อยไปดูว่าคนที่เรารักเนี่ยนะครับจะมาเมื่อไหร่นะครับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ